ส.บอล ภูไท
สวัสดีครับไป
อ่าสวัสดีครับ ส.บอล ภูไทนะครับทุกคนวันนี้ตามที่ทุกคนร้องขอมานะฮะว่าอยากจะเจอเซบี้จังเลยนะฮะทุกคนวันนี้มาแล้วเซบี้ เซบี้ เฮ้ย เซบี้ บิ๊กกิส โอ้ thank you โอ้
หมวกพี่หมวกพี่เอาให้
มานี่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 เออ
เกมอันนี้แบบ โอ้โหขาไปเลยเนี่ย
บักลา
บักลา
ให้ไอ้ายถามตัวเนเด้อ
Yes Abel
เออว่าน
One
สาวสาวไทยเขาคิดฮอดโตว่าท่านนะ
ฮะ
โตเว่าจากความรู้สึกตัวเนาะ เออ เซบี้
ครับ
โตหูอยู่บ่
อู้
ว่าโตดัง
What wrong
ดังแท้
ดังแด้
เออ ใช้ขนมนั่นน่ะ
ซาขนมแม่น่ะ
เออ ผู้สาวเอ้ย
ผู้สาวเลย
คิดฮอดเซบี้อยู่บ่
เซบี้เปิดเรา
เซบี้รอบ่
เซบี้ดึกดิก
บ่แมน
บ่แมง
เซบี้
เซบี้
รอบ่
รอบ่
เออ อย่าไปดึงมันสิขาด
มัสกิกัด
เออ
จึงดิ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 ง
เต็งดิ่งเตรงเต็งเตรง
เต็งเดินดารันเสียง สวัสดี ผมสวัสดีมาแล้ว เอบีซีคุณใจคิดฮอดเซบี้ปานาเซบี้ อุดัง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดนซิ
กุร
เฮ้ย เฮ้ย มันสิหันลีนนะมันนะ
คร
มันไม่ยอมไม่ทำ
คร
มันมันไม่แบบไม่ทำแรง
อาร์ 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 อาร์
ๆดูลวดหนามมันไม่ว่า
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
จริง
เฮ้กระ
ไม่แว่นนี้น่าจะให้ยืม หมวกให้
Dancing
Yes.
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ตัวกูฟอนคือสร้างเด้อเฮ้ย เฮ้
แต่ว่าไอ้โจ้ก็ไปซื้อขนมอยู่
โจโจ โย โย เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โย
Yes.
Yes เซบี
Yes.
เออ ปานเพื่อนสิหันลีนน้ำเฮา ฮารุ
ฮ
เฮ้ย
ฮ อาร์ กู
เซบี
อาร์ ลู
จุกรู
จุกรู
มักเดอร์
มักเด
นี่เย่
ฮาจิละ
เออ เฮ้
สบอลภูไทย
เออเฮ้ยโอ้ ตัวคือเท่แต่เฮ้ย
กุจิเต
ตัวคือเท่แท้
โดกุเตเฮเต
เฮ้ย
อันนั้นโซริซาซาตุ
อีโซเก
อิสกเต
ฮ่าฮ่าฮ่า
อิสกเตโอฮา
no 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 อีโซเก
อิสกเต
อีโซเก
อิสกเต
no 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 อี
อี
โซเก
อิสกเก
อี
อี
โซเก
อิสเก
จุกรู
จุกรู
อามี
อามี
กับปรู
กปรู
อีโซเก
อิสเก
ฮ่าฮ่าฮ่า
อาฮ่าฮ่า
ใครบอก
ไอบอก
เซบิเซบิ
Yes.
โอ้ใช้ดีๆได้เอาหมวกกันนะ
Yes.
เออเฮ้ยโอ้โห ตัวคือเท่แต่เฮ้ย
กุจิเต
ตัวคือเท่แท้
โดกุเตเฮเต
เฮ้ย
อันนั้นโซริซาซาตุ
อีโซเก
อิสกเต
ฮ่าฮ่าฮ่า
อิสกเตโอฮา
no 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 อีโซเก
อิสกเต
อีโซเก
อิสกเต
no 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 อี
อี
โซเก
อิสกเก
อี
อี
โซเก
อิสเก
อี
อี
โซ
โซ
เก
เก
อีโซเก
อิสเก
ฮ่าฮ่าฮ่า
อาฮ่าฮ่า
โอ้ตัวก็เป็นเนาะบักหลาเอ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่น้อง
พี่น้อง
ป้องไป
ชื่อลำเลีย
โนป้องไป
บังไป
สู้ขู่
สุขุ
สู้คน
สุคน
เออ
เลยลำซะ
ล้ำคณะเอ้ยไม่ใช่แล้ว
ลำซะ
ใจ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
บอ
Akan kancela aja takut mending
โอ้
kita bisa nas kita.
Welcome to
Lalak tu
Welcome to
Lalam tu
Mundri
Munti.
City
ส.บอล ภูไท
เซบี้
Yes, so
บักลาบักลา หู้
so so good.
บักลาหู้จะ
Yes,
บอกวาน
that's so so good.
บักลาเซบี้บักลาหู้อยู่บ่วาน บ่บักบักลาถ้าหู้อยู่บ่ว่าเจ้าของดังนะ
ได้ฮะบรุบรุดังดัง
ฮะ เออหู้บ่
อูยู
คนติดตามหลายเด้ตัวน่ะ
ก็ที่ตายแล้วแล้ว ของคุณเอฟซีคุณตายติดติดตามเซบี ที่เป็นอับลาลันตายไอเซบีวันนี้เด็กครับของกูครับ
เออ บักหลาเป็นคนดังนี่ตัวหูบ่
ได้หนึ่ง
เขาถ่ายอะไรก็
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
สี่
หก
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 สี่
สี่ ห้า
ห้า หนึ่ง
หก หก
หกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สี่ห้า
ห้า
หก
หนึ่งสองสี่หก
นั่น หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
อืม เออกะสินอนอยู่นี่แหละตัวก็ได้
สิบเอ็ดบลูบ
ใส่เบิ่งหัวหัวใหญ่ปะนี่ใส่ให้อ้ายเบิ่งหัวแหน่
Yes, yes.
โอ้หัวใหญ่ดีแท้โอ้ โอ้หัวใหญ่ดีเซบีตัว เอาอ้ายใส่หมวกให้เอาเออ เนี่ยหันมาจังซี่โนโน โอ้เอาใส่จังซั่นก็ได้เอา
ไม่ใช่
โย โย โย
เดี๋ยวว่าแต่กูลังแต่ไปกลุ่มกูลัง
หมอลำหมอลำเซบี้ฟังหมอลำดีกว่าเราอะ อ่ะอีกรอบนึงกัน เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้กรู กรู
Yang bala bana ger.
Yes. Dancing.
Yes, film bara. Eh. Ten.
Ten.
Yes, ten.
Ten. Ten. No, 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 no. Five. One, two, three, four, five. หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งหนึ่งสองสี่
สามสาม
สาม
สี
ส่ี่
ห้า
ห้า
หก
หกหก
หก หก
หก
เจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า เนี่ยไปแล้ว ฟังไหมฟังไหม เอาฟังฟัง
Ini sampai sampai kena kena.
เอา
Uh. Ker.
Tomorrow.
Tomorrow.
บักลาฮูบ่นี่
Labu.
บักลาเป็นคนดังเด้นี่หืม เนาะ ไปอยู่ประเทศไทยนำอ้ายบ่ เบิ่งอันอันนี้มันมันดีดบักลาเอา เออ เอา เฮ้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  เซวิ
Kur. Kur.
ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย เฮ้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 
Ini bera bera.
บราบรา dance
Halo bera bera.
อ่ะสองข้าง เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ โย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 อ่ะยิ้มยิ้ม
Yes.
Yes อ่ะเซมิอ่ะ
Mirror.
ฮิฮิฮิ โอ้มีนวดให้พร้อมเด้อเออ ฮิ
ไม่สูงอะไรต่ำสุดแล้วตรงนี้
ฮิฮิฮิ
มันเป็นเนินไงตรงนี้มันเป็นเนินฮะ
ฮิฮิ
เครื่องปั่นไฟ ไปมันเสียตัวนึงเอากลับไปซ่อมแล้วไงกำลังอยู่กลับ
บักหลาเอ้ยเนาะ
ผมไม่ได้เอามาเลยนะไอ้จิ๊บอะ
นี่แหละ บ่ฮู้ว่าเจ้าของบ่ฮู้ว่าเจ้าของดัง เฮ้เฮ้
ถ้าจิ๊บก็
จู้
ของวิ่งไม่น่าไกลขนาดมั้ง
Dakar Dakar dia mampu
เออ ก็กลับโรงพยาบาลก็ทันอยู่แล้วไม่จะเอาออกมาทำไมล่ะ
เย้
แค่ยี่สิบโล
นี่ครับพี่น้องเออเรามวนคักเด้นี่
ป้ายแผล
ฟังล่ำฟังหยังบ้านเฮาเนาะครับเนาะ สอยสอยพี่น้องฟังสอย
แต่ใช่ครับผมเข้าใจ
อยู่เมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน
ถ้าที่เป็นกล่องที่ให้ไป
อยู่เมืองคนกินเหล้าแล้วก็ฟ้อนครับผม
ส.บอลภูไท
ยิง
โอ้ โอ้ ขาบักหลาแม่
ยิง
ตอนนี้ก็มานั่งเป๋น้ำผมนี่แหละนี่ อยากเล่นน้ำว่าสันว่า ก็เลยพากัน อืม แต่น้องคาเลนน่ารักดีครับตามวัยนะ
เปลี่ยนวันที่สองนู่น
ก็มาชอบมาเล่นกับพี่ทหาร
รอตกดีสุด
อืมพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับ
ลองเอาเปลี่ยนถ่านลองซ่อมดูอย่าง
น้อง
ใช้ได้ก็ออน
บ่ฮู้ว่าน้องเขาฮู้บ่นะครับเนาะว่า
ใช้หรอก
เจ้าของดังคักอยู่ในประเทศไทย เออ
โอเคโอเค
นี่แหละครับก็มาเล่นนำอ้ายทหาร ก็คิดมึงเอาว่าถ้าเกิดว่าอ้ายทหารเราย้ายย้ายหม่องนะครับเนาะย้ายที่ตั้งไอ้ย้าย
ถ้ามันใช้งานไม่ได้ก็ไม่ต้องเอามาเป็นภาระ
ทีโอบี นะครับเนาะออกไปอีกอะน้องก็คือสิเงียบๆอยู่ในบ้านนั่นแหละครับอืม กินบักลากิน นี่แหละ
มีอะไรเนี่ย
น้องก็อยู่จังซี่ก็คันว่าอ้ายทหารเราบ่เอาให้ก็คือสิบ่ได้กินเนาะครับขนม
บอกว่าหนึ่งสองสี่
สาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
yes
ลายด้วยเหรอ
โอ้ใส่กระเป๋าส่งเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นย่านอันหมู่เพิ่นนั่น ญาติหมู่เพิ่นมาขอกินน้ำใส่ถุงส่งไว้บัดนี้
ใส่ถึงคุณเบล
แม่นโอ้เอายัดใส่ไว้เออ โอ้ <laughs> สุดยอดเลยโอ้ยท่านางเพิ่นว่าพ่อพญา
Kurada bakın bedi.
พ่อพญาที่โต เออ สอบอล
สบอน
ภูไทย
บุไท
ภู
ผู้
ไทย
ไทย
สอบอล
ซาบู
ภูไทย
ผู้ไทย
นี่นะฮะทุกคนตามติดชีวิตเซบี้ เห็น เอฟ ซี ร้องขอมาเยอะว่าเมื่อไหร่จะถ่ายอ่าเซบี้ให้ดูเจอเซบี้หรือยังนี่
จะ
นั่งกับผม
ร้องเพลงชาติไทยวะ
ประเทศไทย เซบี้ ประเทศไทย
บาทีไทย
ส.บอลภูไท ส.บอลภูไท